ท่านผู้ว่าหน่อยมาให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่านะคะแล้วก็
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คง ต้องหลงรักเธอแน่เลย
คณะผู้ติดตามนะคะ เชิญมาถ่ายภาพร่วมกันกับ
ควรหยุดไหม
พี่ๆน้องๆนะคะสวัสดีค่ะ
ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ
แล้วก็เชิญคณะครูด้านหน้าเลยค่ะ
ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง
เชิญคณะครู มาด้านหน้าเลยค่ะ
นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ เธอนั้นจะคิดอย่างไร
เชิญคณะครูมารวมกันตรงนี้ค่ะ แล้วก็เชิญ
เมื่อไม่รู้อะไรยังไงบ้างแหละ
น้องๆจากทีมวัฒนธรรมมาด้วยลูกมา มานั่งข้างหน้าเลยมามาถ่ายรูปกับผู้ว่าลูก
เป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคย
ท่านผู้ว่าอุตส่าห์มาเยี่ยมเรานะคะ
ควรจะคิดออกมาเป็นแฟนดีไหม
อ่ะมาชิดเลย เด็กๆมาชิดเลยลูกพี่ๆป้าๆมาชิดเลย
เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝัน
ถ้าวันงานก็น่าจะต้องต้องใครอยู่รอบข้างช่วยช่วยบอกทางหันซ้ายหันขวาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซ้อมแล้ว
เหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกิ นถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี
อ่ะเชิญ้เชิญท่านผู้ว่าอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ
คง ต้องหลง
อ่ะ
รักเธอแน่เลย
ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวอยู่เข้าไปเลยค่ะ
ควรหยุดไหม
โอเค
ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
ภวาพบสบตาสาวงามโสภี มาบางคนทีพบสบตาสาวงามยิ้มให้ มาเยือนที่ไรแสนสุขใจได้ชิมน้ำตาลถิ่นฐานแม่กล้องไหลผ่านคิดถึงคิดถึงสง
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี คง ต้องหลง รักเธอแน่เลย
คราม
ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ คิดถึง
ของการยิ่งว่า สงครามงามเรื่องเรื่องลือชา พระปฏิมา มิ่งขวัญโลก ดีพาที่ยิ้มแย้ม สา อัมพวา กลองดังแสงทองชายสองไหว้พระขอพรหลวงพ่อบ้านแหลม ล่องเรือน้อยมาแม่กลองให้รักเราสองผ่านคืนนั่งแรมเห็นดาวเดือนแย้มนภาจ้าแจ่มหลวงพ่อบ้านแหลมคอยส่งทางถึงไทยทุกน้องใจของคนแม่กลองของเรื่องร้อง
มาเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับรองเท้าที่ท่านจะใส่รำนะคะ ความเอ่อเรียบร้อยนะคะค่ะ
และก็รองเท้าด้วย ไม่ต้องลำบากลำบนไปซื้อรองเท้าสวยหรูอลังการมานะคะ ก็คือปีที่ผ่านมาเรามีอยู่แล้ว เราก็ใส่อันนั้น